ผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์และหลายเทศบาลในจังหวัดบุรีรัมย์อย่างไม่เป็นทางการนะคะ ปรากฏว่าอดีตนายกเทศมนตรีสอบตกในหลายเทศบาลค่ะ อย่างเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นายสกลไกรรณภูมิเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์จากกลุ่มรักบุรีรัมย์ชนะนายยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์สมัยล่าสุดที่ลงแข่งขันในนามกลุ่มเพื่อนเนวินด้วยคะแนน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม ต่อ ห้าพันสี่สิบหก คะแนน ห่างกัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ แต่สมาชิกสภาเทศบาลกลุ่มเพื่อนเนวินชนะยกทีมทั้ง สาม เขตนะคะ ส่วนเทศบาลตำบลอีสานนางสาวอุศนีชิดชอบสอดีตสวบุรีรัมย์พี่สาวของนายเนวินชิดชอบ ลงชิงสนามเล็กระดับเทศบาลตำบล แต่ก็พ่ายให้กับนายสุพจน์สวัสดิพุทธาอดีตเจ้าของเก้าอี้เดิมที่ลงแข่งขันในนามกลุ่มเพื่อนเนวินค่ะ ฟังแบบนี้ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะสนามเลือกตั้งท้องถิ่นคนในตระกูลกับคนที่มาในกลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยทำไมถึงลงชิงเก้าอี้กันเองไม่ไปตกลงกันซะให้เรียบร้อยก่อน นายถาวรจันทร์สมนักวิชาการอิสระวิเคราะห์ว่ามันเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยค่ะ อย่างเช่นตัวบัตรลงคะแนนอาจจะทำให้เกิดความสับสนระหว่างการเลือกนายกกับสธ ประการต่อมาก็คือเรื่องผู้สนับสนุน บางคนก็อาจจะมองได้ว่าขั้วเดียวกันแข่งกันเองไม่เป็นไรเลือกใครก็ได้สุดท้ายแล้วก็มาจากผู้สนับสนุนคนเดียวกัน ที่สำคัญคือชาวจังหวัดบุรีรัมย์บางส่วนเองก็อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อให้กลุ่มใหม่คนใหม่เข้ามาบริหาร หลังจากพบว่าบุรีรัมย์ผูกขาดทางการเมืองทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นมานานค่ะ